ชื่อว่าปืน P90 นะครับจะไปลุยแรงแดงกันครับผม เอ้าแตกหนึ่งแตกหนึ่งหัวแตกกระบาลแยกตายแน่ตายผมแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอหัวกะโหลก สายฟรีมาสั้น นี่ไงเอ้ยเจอแล้วของแท้แน่นอนโอ้โหไอ้ดำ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 เข้าหัวไอ้ดำเข้าหัว ลวกเฮ้ยเดี๋ยวเองรู้เดี๋ยวเองรู้เดี๋ยวเองรู้ซึ้งอ่ะพี่บอกเลยเดี๋ยวเองรู้ซึ้ง เดี๋ยวเองรู้ซึ้งไอ้น้องโอ้โหบนบ้านนี้ก็มีมันขึ้นไปยังไงวะวันนี้เจอแต่ยอดมนุษย์เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เห็นปะ เอ้าหัวแตกสายเก็บแต้มโดนผมเก็บหมดอยากว่าด่าไอ้วอลเยอะอะทำไมหรอเฮ้ยไม่กล้านี่ว่าไม่กล้านี่ว่าใจไม่ถึงพอนี่นาโอ้แรงแดงใจไม่ถึงเลยอะแรงแดง
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีคนดูนะครับสวัสดีคนดู700คนด้วยนะครับสำหรับการ stream ใน Facebook นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเอาปืน M ไม่ใช่ปืนอะไรลืมชื่อมันชื่อว่าปืน P90 นะครับผมจะไปลุยแรงแดงกันครับผมแต้ม 3,600โอ้โหมีแต่ตึงๆนะก็ผมจะไปกับไอ้เขียวตามเคยนะที่ผ่านมาได้ที่ 1 นับครั้งไม่ถ้วนนะครับผมก็จะเอา P90 นี่แหละไปจวดคนดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่มาชมกันนะครับไปกด มา เราจะมาดูบอร์ดใจเอาไม่รอแน่นอนปั๊บนั่นไงผมว่าแล้วครับต้องเป็นผมอยู่แล้วเพราะผมมันหล่อเนาะเหมือนกันเป๊ะเราจะไปไหนดีไปหอดูดาวเนาะคนดูเนาะเล่นแบบใจเย็นดีกว่าเล่นใจร้อนๆแล้วชอบตายเดี๋ยวไม่ได้คลิปเราต้องเล่นใจเย็นถึงยาวที่หนึ่ง เฮ้ยมันมีสองโตอยู่ข้างหลังเขาปืนยุใส่ปืน P90 ยุใส่ เอ้าแตกหนึ่งแตกหนึ่งหัวแตกกระบาลแยกหัวทิ่มไปแล้วหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง หัวแตกอีกซองหัวแตกซองหา P90 ก่อนภารกิจเราคือ P90 เด้อพ่อแม่พี่น้องกระสุนมันจำเป็นอย่าฟ้าวยิงเด้ออย่าฟ้าวยิงข่อยเด้อข่อยขอหา P90 ก่อนแรงแดงเหมือนกันฮะพูดค่อยจาเด้อตอนอยากเล่นนี่บอมีจ้ากระบอกนะวิ่งอ้อมประเทศละนี่ยังไม่เจอเลยนี่ P90 นี่ดูจากท่าทางเราต้องเปลี่ยนเมืองแล้วแหละหา P90 ก่อน โอ้ยมันยิงแล้วมันยิงละ อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะหา P90 ก่อนได้ไหมอ่ะ ตายแน่ตายผมแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอหัวกะโหลก สายฟรีมาสั้นชื่อสายฟรีหัวแต้ขอโทษที่หล่อยด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาผมทำอย่างนี้เพื่อที่ผมจะมาหาปืน P90 โดยเฉพาะเลยนะบอมี คือบอมีโอ้หายากแค่น้อนี่ไงเอ้ยเจอแล้วของแท้แน่นอน ฟ้าวยิงได้สูกระสุนไม่พอได้นี่ตั้ง300กว่านัดได้แล้วครับได้แล้วมาคนดูครับผมว่าตอนเนี้ยเราจะได้ที่หนึ่งนะไปหาล่าคนดีกว่าไปหาฆ่าคน เลือดพี่มันร้อน อยู่ไม่ได้แล้วน้องโอ้ติดเสาไฟฟ้าซะน้องโอ้สวยพออุ้ยจับสามเอาทำไมเนี่ยไม่ต้องการกระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่ากระสุนปืนแดงนี่มันจะหนักเดี๋ยวเติมพลังแป๊บไปแอบแป๊บ ปาเรา ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้โหไอ้ดำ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 เข้าหัวไอ้ดำเข้าหัว ล่วงไอ้ดำเหรอโอ้แต่งตัวสายไฮไลท์มาเลยนะ สายไฮไลท์จะใส่ยิงหัวยิงหัวสักพื้นเลย แต่งตัวไฮไลท์เหรอเนี่ยบูเลงนองเลยอ่ะดำปิ๊บปีเลยกะจะมายิงคนนะเนี่ยผมดูจากทรงแล้วอ่ะไม่กันเทพด้วยไม่ใส่ skill มาเลย เล่นไอ้ดำเลยขึ้นไปบน peak เลยคนดูอาจจะมีตี้แอบอยู่ สักตัวสองตัวยิงยังไงก็เหมือนสคริปต์ <laughs> ผมลากหัวครับผมลากเลย เนี่ยผมก็ลากเนี่ย ลากขึ้นอย่างเงี้ยก็มาดิหูก็มาดิครับ ตึงเปียนะตึงเปียนะทำเป็นเล่นไป เฮ้ยมีคนคานเสร็จผม รู้เหลี่ยมยิงผมบอกเลยไอ้ตัวเอ้ยมีคน ไปมันติดอะโอ้ย โอ้ยไม่ตายไม่ตายหู โอ้โหครับกี่คือตึงแท้ โอ้ยโอ้ยน้องใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเองรู้เดี๋ยวเองรู้เดี๋ยวเองรู้ซึ้งอ่ะพี่บอกเลยเดี๋ยวเองรู้ซึ้ง เดี๋ยวเองรู้ซึ้งไอ้น้อง มาตรงตัวตรงตัวตึงกระโดดยงกระโดดยิงเจอP90รุ่นแดงแป๊ดแดงฉาดแดงล้วนต่อไปตัวที่อยู่บนโรงเรียนเสร็จผม โอ้โหเกือบเห็นไหมล่ะ โอเคปลอดภัยต่อไปผมจะไปฆ่าตัวที่อยู่บนนี้นะ คน เฮ้ย มันคือขึ้นบ่ได้ โอ้ยเลโซนเลโซน แอบแป๊บแอบแป๊บ ผมจะขึ้นไปฆ่ามันจริงๆนะผมพูดจริง จะขึ้นไปฆ่ามันเรียบร้อยเสร็จผมแน่เสร็จผมแน่จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยทำไมมันหาไม่เจอมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นฮะเสียวอลฟรีเลย2ลูก นั่นไงเห็นปะเห็นปะ เห็นปะคนดูเห็นปะ เฮ้ยมันยิงไม่ได้ โอ้โหมันมีไอวอลด้วยแล้วเราจะข้ามยังไงนี่โอ้โหบนบ้านนี้ก็มีมันขึ้นไปยังไงวะวันนี้เจอแต่ยอดมนุษย์เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> หาเก็บแต้มไม่มีปืน โดดบนหลังคามันยิงกันนะคนดูเนี่ยเห็นปะนี่เราเจอแต่แรงแดงเหรอเนี่ยโดดแต่ละทีโดดขึ้นแต่บนด้านบนสูงๆ ขึ้นแต่บนยอด เอ้าไอ้นี่ก็เพิ่งหนีมาเหมือนกันเหรอทำไมมีแต่คนโดดบนยอดอ่ะทุกคนช่วยอธิบายผมทีนี่ผมกำลังเล่นอยู่กับนักเก็บแต้มโนหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ เอ้าหัวแตกสายเก็บแต้มโดนผมเก็บหมดใครที่เล่นเป็นสายเก็บแต้มแล้วมาเจอผมเนี่ยผมบอกเลยว่าซวยจัดผมยิงทะลุเสาบนนี้มีหรือเปล่าดูก่อนเช็คก่อน เผื่อมีกูตูนักฆ่าสายเก็บแต้มฉายาใหม่ <laughs> กูตูสายเก็บแต้มได้เกิดมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าชุดหมดกี่บาทหมด 2,500 เพชรครับ P90 เอ้ยมีคนอยู่บนป้อมอย่าไปฆ่ามันก็ไปไม่ได้อย่าปล่อยมันไปก็เสียดายเพราะกูตูเป็นนักฆ่าสายเก็บแต้มP90กับแรงเนี่ยโอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วโอ้สองตัวสองตัว เอาแตกยังไม่ตาย อ้าวแตกไปหาเขาเขาเปิดโคโน่ใส่ กูตู่ผู้มีฉายาว่านักล่าสายเก็บแต้ม มันเลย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  ไม่หรอก เฮ้ยไม่โดนหัวเลยยิงหัวยากแท้ เรียบร้อย <laughs> เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยที่แรงรถนะ เสียใจได้จริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาเลย ก็คุณมันจะไม่พอฮะ <laughs> เกินไป มาเลยกูตูดได้แชมป์แน่ตอนนี้กับP90บอกเดียวพอบอกเลยตึงเปี้ย ใส่ตัวละครอะไรบ้างครับผมใส่ไอหน้าหล่อนะครับแล้วก็เคนลี่แล้วก็พันยาไวแล้วก็โคโน่ครับผม โคตรตึงอ่ะ วงเล็กแค่นี้คนเหลือ12คนน่ะท่านผู้ชม ปาโถ โอ้ยไปสไนเฮ้ยโดนสไนยิง เฮ้ยสไนยิงผมเกือบแล้วไหมล่ะ ไม่เล่นไปตึงนะสไนก็ตึงกว่านั้นเนี่ย เห็นเป้า โอ้ยโอ้ยไปบาเล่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 ถอยทับด่วนถอยทับด่วนเลตโก้ถอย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  ไปเลยจ้าไม่อยู่อ้าวโอ้ยจะยิงโดนอีกโอ้โหอยู่มาได้แล้ว เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัว ก็มาดิครับไอ้คนที่มาเล่นสไนอ่ะมาวัดกันเลยไหมล่ะ วัดเลยอยากวัดใจเหมือนกันเอาตายไอ้นี่มันตายแล้ว หายละ ไม่เป็นไรไอ้วอลเราเยอะชิวหาละโคตรตึง เกมโคตรตึง เฮ้ยมันยังไม่ตายนี่ มันยังอยู่มันตายวอลเนี่ยเพราะตัวผู้ชาย โอ้ยเลยหัวทุกนัดเลยอ่ะปืนเนี้ย อะไรเนี่ยต้องลากเบาๆหรอ มายิงหัวยากแท้ โอ้ยเฮ้ยแรงแดงก็ตึงเกินแรงแดงก็ตึงเกินทำไปเล่นไปทุกคนหน้าหลังเลยฮะไม่เป็นไรจะ อุ้ยแหลก จะได้แชมป์ไหมเนี่ยมีแต่ตึงๆมีแต่แรงแดงตึงๆทั้งนั้นเลยช่วยด้วย คนดูครับผมจะได้คลิปไปลง YouTube ไหม อย่าปั๊บ โอ้โห P90 P90 บอกเดียวพอ ไม่ใช้เยอะไม่ใช้เยอะไม่พูดเยอะดีกว่าเอาเข้าหัวเจ็บเจ็บเจ็บ เข้าวงเข้าวง ไอวอเยอะไอวอเยอะพอดีซื้อมาเยอะ โอ้โหสไนอีกโอ้โหบอลไลละ โอ้โห โอ้โห ชิบหายละสไนแรงแดงก็ตึงเกินยิงไงก็โดนบัดทีนี้ โอ้ดันละ6ดันละ7มันทันคันน่ะบนผมยิงไปแล้วมันทันคันน่ะมันไม่เจ็บไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะสี่คนสี่คน กูตู้ไหวอยู่แล้วกูตู้ไหวอยู่แล้ว มาดิครับ แตกหัวแตกบังอาจสไนเหรอจะมายิงกับกูตู่คิดพี่คิดใหม่ได้นะน้องกูตู่มันยิงคมนะ อ๋อปั๊บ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  เราเปิดโคโน่อยู่ ตายวงไปหนึ่งเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย10 คิวนะ เอาแบบวัดกันเลยปะไอ้น้อง อยากวัดอะไอ้วอลเยอะอะทำไมหรอ เฮ้ยไม่กล้านี่ว่าไม่กล้านี่ว่าใจไม่ถึงพอนี่นา แรงแดงใจถึงหน่อยสิแรงแดงฮัลโหล โอ้แรงแดงใจไม่ถึงเลยอะแรงแดง แรงแดงใจไม่ถึงเลยแรงแดง บวก ชนะ <laughs> เฮ้ย P90 มันก็ตึงเกินทำไปเล่นไปนะคนดูเห็นป่ะผมยิงหัวปึ๊บเดียวตายเลยนะครับทุกคนเนื่องจากว่า P90 นี้มันลั่น2นะถึงมันจะยิงไกลไม่แรงแต่ว่ามันลั่น2ด้วยการที่เรายิงหัวเนี่ยมันยิงแบบปึ๊ดเดียวอ่ะทุกคนครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเดียว ปึ๊ดเดียวแตกคือแบบมันจวดครับผมมันจวดมาก P90 กระบอกนี่ไผอยากเล่นก็ไปซื้อมาเล่นเบิงเด้อมันแหงโพดมันปื๊ดเดียวแตกปื๊ดเดียวแตกมันแดงฉานด้วยอ่ะเฮ้ยมันได้อยู่นะทำไปเล่นไปนะครับทุกคนยอมเลยยอมเลย โอเคครับคนดูเป็นไงกันบ้างครับผมกับ P90 กระบอกนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีลูกกระตา2อันครับเห็นปะแล้วก็มีปากตรงนี้กระบอกนี้จะมีอัตราการยิง2แล้ว damage 1ต้องบอกว่ามันยิงรัวมากครับแล้วไม่พอยิงแรงด้วยนะครับผมก็ยิงแบบแดงแป๊ดแล้วก็ตายเลยอ่ะเห็นปะโคตรโกงเนี่ยมันชื่อว่า P90 The Punisher อะไรเงี้ยลืมไปลองเล่นกันนะโหดมากผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ผมGUTU X2 นะครับแล้วก็แก๊ง X2 ของผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 GUTU X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 2รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2